ตอนนี้เราถักมาจนถึง จุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ถักจบมาแล้วครบทุกดอกแล้วนะ ก็ จะมาเชื่อมตรงนี้นะคะ เราล็อกกลีบไว้แล้วนะ เราก็จะมาเชื่อมกับจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เชื่อมตรงนี้นะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็ ตรงนี้เราจะทำเป็น ปุ่มนะคะ เรา X เลย 1 2 3แล้วก็โซ่3นะคะ โซ่3แล้วก็ปักเฉียงลงไป ปักเฉียงลงไปแล้วก็รวบนะคะ แล้วก็ X ลงไปอีกครั้ง 1 2 3 จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ X ลงมาตรงกลางกลีบ ล็อกกลีบนะคะ ตรงนี้ 1 แล้วก็มาเข้ามาในช่องโซ่5ตรงนี้3หลักนะคะ 2 3 แล้วก็โซ่3 1 2 3แล้วก็ ปัก เฉียงนะคะ แล้วก็รวบ แล้วก็ทำโซ่3 1 2 3แล้วก็ ปักลงตรงกลางตรงนี้นะคะ1หลักเพื่อล็อกกลีบนะคะ ล็อกกลีบ งานก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านโชว์ คือตรงนี้ คือด้านนี้นะคะ คือตรงนี้ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันคือด้านโชว์ด้านบนนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้ เราก็จะทำมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราทำมาจนถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะ มาเอ็กลงตรง กลางตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการล็อกไหมนะคะ เสร็จแล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ตัดไหม อย่างนี้ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่ได้อย่างนี้นะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เราทำ5ตรงนี้เราทำ8นะ มันก็จะเป็นคอ จะเป็นอย่างนี้ มันจะทำให้เป็นคอกลม ถ้าเราทำ8เท่ากัน ด้านในมันจะอธิบายยังไงอะ มัน มันจะลังอ่ะนะคะ อันนี้คือเพราะว่าเราไม่ได้ทำคอปีนนะคะ เราทำเป็นคอปาด คอกลมธรรมดาเราทำเป็นคอกลมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่ม ทำลายนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆจะทำลายอย่างลายนี้นะ เพื่อนๆก็จะทำใส่โซ่เข้าไปเริ่มโซ่ตรงนี้นะคะ แต่ละคลิปนี้ไม่ได้พาทำนะคะ จะพาทำแค่คอก่อน จะอธิบายก่อนนะ ปักลงตรงนี้นะ เพื่อนๆคำนวณว่าเพื่อนๆจะทำกี่โซ่ทำลายอะไรนะคะกี่ มันหนึ่งลายมีกี่ช่องโซ่อย่างนี้นะคะสำหรับตัวนี้เราทำ96ห่วงโซ่นะคะ ห่วงโซ่คือตัวนี้นะ เราทำ96ห่วงโซ่เราก็จะคำนวณว่า ไอช่องตรงนี้ของเรามันมีกี่ช่องใช่ไหมกี่ช่องเราก็สมมติว่าเราจะใส่3ถ้าเราใส่3ทั้งหมดกี่ช่องมันจะได้เท่าไหร่จะได้ตามที่เราต้องการไหมถ้ามันไม่พอเราก็จะ ใส่3ใส่4ใส่3ใส่4หรือว่าใส่3 2ใส่4 1อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณ กะนะคะคำนวณไปให้ได้ตามที่เราต้องการตามที่เราจะใช้ทำ เป็นลายที่เราจะใช้นะคะ อันนี้มาอธิบายนะคะ อธิบายว่าเราจะทำยังไงนะคะ เนี่ยอันนี้นะคะ ตัวนี้นะ คือตรงนี้ห่วงโซ่ตรงนี้นะคะเราก็ทำโซ่5นะคะ โซ่5ลงมา1 2 3แล้วก็มาตรงนี้1 2 3 4อย่างนี้นะคะ แล้วก็มาช่องนี้ก็เป็น3เป็น4เป็น3เว้นเว้นกันไป ก็จะคำนวณให้มันได้ห่วงโซ่ตามที่เราต้องการอย่างนี้นะคะ ก็กะระยะไปถี่มั่ง ห่างมั่งชิดมั่งห่างมั่งให้มันได้ตาม จำนวนโซ่ที่เราคำนวณไว้นะคะ คลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆ ติดตามได้นะคะ ขอบคุณทุกคน ที่ติดตาม ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ